สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Dark Eden นะครับผมเป็นเกม NFT นะครับเป็นเกมเปิดใหม่เมื่อวานนี้เองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับวิธีนะครับเขาเรียกว่าเป็นความรู้เบื้องต้นแล้วกันหรือสิ่งที่ควรรู้ก่อนเล่นเกมนี้นะครับมันมีอะไรบ้างผมก็จะรวบรวมหลายๆคำถามเนี่ยเอามาไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเติมเงินเกมนะครับยังไงผมฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับผมเติมถูกเติมไวนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็ง่ายๆเลยครับการเดินเกมนี้เนี่ยมีทั้งแบบว่าเดินแบบคลิกเดินก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับผมก็เดินก็ได้เช่นกันนะครับและต่อมาครับเกมนี้สามารถเล่นในโทรศัพท์ได้ไหมเล่นได้ทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับและที่สำคัญเล่นในคอมได้ด้วยนะครับจะมีตัว อี เอ็กซ์ อี ที่สามารถเปิดในคอมได้จะไม่ให้เล่นผ่าน Emulator นะครับฟังชัดเจนเข้าใจง่ายๆนะครับเขาจะไม่ให้เล่นผ่าน Emulator ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนไม่ว่าจะเป็น L ดง แอล ดี หรือจะเป็นเอ่อ BlueStacks อะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ตามนี้ครับทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาข้างในนะครับเกมนี้เป็นยังไงบ้างครับซ้ายบนเลยนะครับผมมียามานายาเลือดผมเล่นอยู่ในเผ่าของมนุษย์ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีสองเผ่าก็คือมีแวมไพร์กับมนุษย์เพราะว่าผมเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะอวยแวมไพร์กันเหลือเกินว่าเก่งอย่างงู้นอย่างนี้นะครับบอกเลยว่ามันเก่งทั้งคู่ครับมันไม่ต้องไปสนใจตรง buff ครับเพราะว่าผมยิงแวมไพร์แตกเป็นว่าเล่นนะครับถึงแม้แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ไปยิงกระจุยหมดอะนะครับผมดังนั้นมันอยู่ที่เราบีมูของมันอยู่ที่เรา up status มันอยู่ที่เราทำของนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆให้ดูไปทีละอย่างแล้วกันเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะงงนะครับผมทางซ้ายบนเนี่ยนะครับจะเป็น buff นะครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นรูปแบบของพลังลบนะครับผม Combat Power เนี่ยซึ่งตอนนี้ของผมก็ แปดหมื่นห้าพัน จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่การ์ดฟ้าที่มันแจกมานะครับผมการ์ดฟ้ากับสัตว์เลี้ยงใบแปลงร่างนะครับเราจะตอนนี้ ซี พี ผมจะอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าแต่ตอนนี้มันหมดไปแล้วนะครับตอนนี้เมื่อเราเลเวลถึง สี่สิบ เนี่ยจะได้ skill ใหม่ได้การ์ดฟ้ามาด้วยนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยเราก็จะได้สุ่มนะครับผมในส่วนของการ์ดฟ้าแล้วก็สัตว์เลี้ยงฟ้าสัตว์เลี้ยงเอาไว้ทำอะไรครับสัตว์เลี้ยงเกมนี้เวลาเราอัญเชิญออกมาเนี่ยนะครับเอาไว้เก็บของครับผมง่ายๆเลยเก็บของแล้วก็บวก status ต่างๆนะครับลุกง่ายๆตามนี้ก่อนนะครับส่วน transfer เนี่ยนะครับคือชุดอุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยนะครับผม เขาเรียกว่ามันเป็นระบบเรียกว่าแปลงร่างแล้วกันนะครับเราลองเข้ามาดูก่อนนะครับในส่วนของ Transfer นะครับซึ่งมันก็จะมีตั้งแต่ Legend Epic Rare นะครับหรือจะเป็น Common นะ Uncommon กันเลย Common แล้วก็ Uncommon นะครับก็จะเป็นขาวเขียว ฟ้านะครับผมแล้วก็สีม่วงแล้วก็สี Legendary สีทองนะไล่ระดับขึ้นไปครับส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะหาได้แน่นอนครับในส่วนของสีฟ้านะครับผมแล้วก็เราต้องใช้ใบอัญเชิญออกมานะครับมันก็จะอยู่ได้ครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เล่น ไอ ดี ใหม่เนี่ยเวลาคุณสมัคร register มาเนี่ยมันจะแจกแบบหนึ่งวันอยู่นะครับซึ่งตามที่ผมเห็นวันแรกอ่ะที่คุณเห็นกันนะครับนั่นแหละจะใช้แบบหนึ่งวันนะครับได้ทั้งในส่วนของใบแปลงร่างแล้วก็ได้ทั้งในส่วนของใบสัตว์เลี้ยงเป็นสีฟ้าหนึ่งวันนะครับมันจะรับได้ในกล่องเลยเนี่ยคุณลองกดดูใน gift box เนี่ยอ่าไม่ใช่ในในในกล่องเนี่ยนะครับใน shop แล้วก็ในเมลเนี่ยคุณเปิดดูเดี๋ยวคุณก็เจอนะครับผมแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับผมทีนี้นะครับในเรื่องของทางขวาล่างก่อนเลยแล้วกันนะครับแผง skill นะครับเราจะเอายาพวกนี้เนี่ยมาใส่ยังไงนะครับให้กดรูปเฟืองขึ้นมาครับ แล้วเราก็เลือกของทีละชิ้นนะครับผมสมมุติว่าผมต้องการจะเอายามาใส่ ผมก็เลขสามว่างใช่ไหมผมกดคลิกที่เลขสามครับเอ้ยคลิกที่ยาที่ต้องการจะเอามาใส่แล้วก็มากดเลขสามนะครับทีนี้มันจะมีให้กด auto กับไม่ auto ด้วยซึ่งผมจะให้มันกดยา buff auto คุณเห็นไหมเนี่ยตรงตัวเลข auto เนี่ย อ่ะเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่อยากให้มัน auto เราก็เอาออกถ้าอยากให้มัน auto เราก็ติ๊กเอาไว้ นะครับผมอันนี้คือยา buff ทั้งหมดสามสีครับเขียวฟ้าแดงนะครับเป็นยา buff ส่วนใบอัญเชิญเนี่ยที่เป็นรูปยาเนี่ยคือใบแปลงร่างส่วนที่เป็นรูปตีนอ่าที่เป็นรูปตีนหมาหรือตีนแมวเนี่ยก็คือใบสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ยานี้เนี่ยเป็นยาแบบกดใช้จะไม่สามารถ auto ได้ มันจะ cooldown แยกกันอันนี้คือยาที่สามารถ auto ได้นะครับแล้วก็จะมีนะครับผมจะมีในส่วนของยาที่เอาไว้กดด้วย อ่าจะมียาที่เอาไว้กดด้วยนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าในทางขวาล่างเนี่ยยังไม่มียากด auto นะครับเพราะยากด auto มันอยู่มันอยู่ทางซ้ายบนเห็นไหมเดี๋ยวผมจะสอนว่ามันซื้อยังไงนะครับผมเราเอาแค่ยา buff ก่อนตอนนี้ ทางขวาล่างถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้มันกด auto ก็แนะนำว่าให้กด auto ไว้นะครับผลึกสีม่วงคืออะไรถ้าเกิดว่าคุณเป็นมนุษย์เนี่ย เวลามันอยู่ในช่วงกลางคืนเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับมันจะเป็นแบบว่าขอบดำๆเมื่อคุณกดไอ้เจ้ายาตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะสว่างออกก็คือเอาง่ายๆว่า เอ่อเวลากลางคืนมันจะกำจำเอ่อจำกัดการมองเห็นนะครับเอาเป็นว่าคุณกดยาสีม่วงตัวนี้ปุ๊บมันก็จะสว่างเหมือนเดิมปกติ นะครับเราจะต้องใช้ยาตัวนี้ในการกดให้มันสว่างนะครับเพราะว่าเราเล่นฝั่งมนุษย์นะครับส่วนฝั่งแวมไพร์ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมโอเคนี่ก็จะเป็นพวกยา buff ต่างๆวิธีใช้แล้วก็วิธีใส่ ทีนี้นะครับ A กับ D ตรงนี้เนี่ยคืออะไรครับ A กับ D เนี่ยเหมือน buff AGI Base ของ Ragnarok เอาง่ายๆพอกดแล้วคุณจะเก่งขึ้นอ่ะ ยิงแรงขึ้นเก่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ buff ตรงนี้จะเป็น buff เผ่านะครับเขาจะเรียกว่า buff เผ่าถ้าอย่างของผมเนี่ยก็เอาไว้กดเอาง่ายๆอธิบายแบบง่ายๆนะ ก็คืออย่าง buff เผ่าของผมอันนี้เนี่ยก็เอาไว้กดแล้วยิงแวมไพร์ ส่วนของแวมไพร์ก็เอาไว้กดแล้วยิงคน นะเงื่อนไขการใช้ไปอ่านที่ที่ skill เอานะครับผม ต่อมาเรามาดูเรื่องยาก่อนเอาเอาให้จบเป็นอย่างๆนะครับยาที่อยู่ทางซ้ายบนเนี่ยมันจะ auto อยู่แล้วแต่ถามว่าทีเนี้ยมันจะซื้อยังไง วิธีการซื้อยากดเข้าที่ shop ครับแล้วก็เลือกลงมาที่ common นะครับเห็นไหมครับนี่คือยาสองอย่างนี้นะครับเวลาเราซื้อเนี่ยเราก็จะใช้ gold ในเกมเนี่ยนะครับก็คือฟาร์มมอนหรือทำ quest มานะครับแต่ส่วนใหญ่ได้จากความมอนเนี่ยเยอะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นใบ warp กลับเมืองนะครับ Return Kit เนี่ยนะครับก็คือเมื่อคุณกดปุ๊บจะกลับเมืองนะครับยาแดงอันนี้กับยาฟ้าอันนี้เป็นแบบกดมือ นะครับเป็นแบบกดมือแยกนะครับแยก cooldown กันนะครับกับยา auto ยา auto จะอยู่ทางซ้ายนะครับยากดมือจะอยู่อันนี้อันขวา นะครับแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็นะครับยา buff นะครับผมผมรู้สึกว่ายา buff จะอยู่ตรงนี้นี่ยา buff จะอยู่ตรงนี้ครับก็จะเป็นเขียวแดงฟ้าแล้วก็ยาเลือดนะครับผมก็คืออันนี้ก็เป็นยา buff เช่นกันนะเป็น buff หมดเลยสี่อันนะครับอันนี้ก็เป็น buff นะครับผมอย่างที่บอกว่าเอาไว้ปลดจากกลางคืนให้เป็นกลางวันนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะซื้อนี่คือหินตีบวกครับรูปร่างหน้าตาของหินตีบวกเป็นอย่างนี้ครับตีอาวุธตีแหวนตีชุดเกราะ นะครับผมตีหินตีอะไรต่างๆเนี่ยคืออยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าของพวกนี้เนี่ยมันสามารถหาได้ สามารถหาได้จากในเกมด้วยพวกทำ quest ล่าบอสตีมอนนะครับสกุลเงินก็จะมีอยู่เนี่ยสี่แบบครับ M เนี่ยนะครับเมื่อคุณเติม ruby แล้วใช้ของนะ ruby เนี่ยนะครับมันก็จะมีของกำกับอยู่ว่าชิ้นไหนมันจะได้ไอ้เจ้าเหรียญ M มาด้วย ส่วนเหรียญที่สองเนี่ยนะครับคือเหรียญ NFT นี่แหละครับผมเราสามารถได้จากการทำ quest ถ้าคนตั้งแต่เลเวลสี่สิบขึ้นไปนะครับได้เหมือนกันนะครับผมส่วน ruby เนี่ยก็ต้องเติมเงินเข้ามานะครับเนี่ยซึ่งพวกในแพ็คพวกนี้อ่ะผมจะบอกไว้ให้แล้วกันสำหรับใครที่อยากจะเติมว่าอันไหนมันคุ้มค่า นะครับสิ่งที่คุ้มค่าที่คุณควรจะเติมเนี่ยมันมีทั้งหมด อันนี้อันเดียวเลยก็ได้นะครับแพ็คนี้ก็คุ้มครับเพราะว่าแพ็คนี้เนี่ยนะครับมันจะมีของหลายอย่างนะครับผมเออมันจะมีของหลายอย่างที่อยู่ในแพ็คนี้ นะครับก็ได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองนู่นนี่นั่นด้วยหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้พวกชุดพวกอาวุธชุดเกราะนะครับให้คุณซื้ออันนี้ด้วยเพราะอันนี้เนี่ยนะครับมันจะได้พวกของสี่สิบบวกหกนะครับผมเออ แล้วก็ <coughs> มันจะเป็นของบวกสี่พวก Armor Full Set นะครับ ก็คือถ้าเป็นอาวุธเนี่ยจะบวกหกชุดจะเป็นบวกสี่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ตามนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก เน็กลง necklace earring นะครับ ก็จะอยู่ในสามอันนี้แหละนะครับ คุณจะซื้อก็ซื้อได้ อันนี้เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ชุดเกราะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับยา แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี นะครับผม ก็เลือกเอาครับ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะมีการสุ่มนะครับผม มันจะทำการสุ่มนะครับ มันได้ ruby ด้วยนะครับผม แล้วก็มันจะสุ่มตั้งแต่ rare ถึง legend นะครับผม ก็สองอันนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีตังก็สุ่มไปครับ ได้เหมือนกัน แต่ว่าใบแปลงร่างกับใบสัตว์เนี่ยนะครับ คุณจะมีให้สุ่มอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับผม นี่มันจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่หน้านี้ครับ Transfer and Page นะครับผม ก็คืออันนี้เนี่ยนะครับ คุณสามารถเสีย Ruby ในการสุ่มได้ แต่ว่าการสุ่มอันนี้เนี่ย มันจะเป็นตั้งแต่ Common ถึง Legendary ซึ่งหมายความว่ามันมีตั้งแต่ขาวเขียวฟ้า แล้วก็ม่วง แล้วก็ Legend นะครับ เออ คือส้ม เออ ดังนั้นมันจะต่างกันกับอันข้างหน้านะครับ แต่อันนี้ก็เห็นมีคนบอกว่าสุ่มได้ม่วงได้อะไรบ่อยกันเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่จะได้ขาวเขียว อันนี้ก็คืออยู่ที่ดวงคุณแล้วนะครับผม แล้วอันนี้เนี่ยนะครับผม Daily เนี่ย อันนี้เนี่ยที่คุณสามารถซื้อได้ทุกวันเนี่ยนะครับ จะต้องเลเวล สี่สิบ ขึ้นมาก่อน ถึงจะสามารถซื้อสุ่มได้ทุกวัน ก็คือไม่ว่าจะเป็นการ์ดฟ้านะครับ หรือจะเป็นสัตว์ฟ้า เมื่อคุณเลเวล สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย คุณสามารถกดใช้ไอ้เจ้าโกเนี่ยซื้อได้ทุกวันนะครับ แต่มันก็จะสุ่มว่าคุณจะได้ common หรือว่าคุณจะได้อะไรนะครับผมเนี่ย มันจะมีเขียนบอกอยู่เห็นไหม เนี่ยได้ตั้งแต่ common ถึง rare แค่นี้เอง เออ เอาง่ายๆว่าได้ขาวอะเขียวแล้วก็ฟ้าเองครับ มีโอกาสลุ้นแค่นี้ครับผม โอกาสเขียวฟ้าครับผม ขาวเขียวฟ้า โอเคนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนใบ scroll ในการเรียก เรียกต้องใบแปลงร่าง แล้วก็ใบสัตว์เลี้ยงออกมาเนี่ย ก็มีขายใบละห้าร้อยก็มาซื้อแล้วแต่คุณนะครับผม โอเคนะครับ รูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูชุดอุปกรณ์นะครับ เวลาคุณตีบวกมีโอกาสแตกนะครับ จำไว้ว่าถ้าแตกคือหายไปเลยนะครับ ถ้าแตกคือหายไปเลย วิธีการตีบวก สมมุติว่า คุณอยากตีบวกอาวุธนะครับ คุณก็กดขึ้นมาแล้วกดที่อัปเกรดครับ แล้วก็จะต้องใช้หินอันนี้นะครับ นี่คือหินในการตีบวกนะ โอกาสในการติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ผมบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็แตกมาแล้วนะครับผม ดังนั้นอย่าประมาทนะครับผม เพราะว่ามันแตกจริงๆนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมแตกบ่อยด้วย แล้วที่สำคัญเนี่ยให้คุณใช้ของเขียวขึ้นมาก่อน มีหลายคนถามผมเยอะมากเลยว่าทำไมพลังพี่เยอะจัง ผมจะบอกคุณให้ให้คุณเอาสีเขียวเนี่ยนะครับทำการตีบวกขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับผม เราสามารถสร้างได้ด้วย อ่ะผมจะบอกคร่าวๆนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยชี้ชัดทีละอย่างเกมนี้ตีบวกได้นะครับอันนี้คืออุปกรณ์ในการตีบวกใช่ไหมก็คืออาวุธปืนอันนี้ก็คือหินตีบวกอาวุธจะเป็นรูปดาบนะครับสมมติว่าถ้าผมจะตีกางเกงก็ต้องเป็นหินโล่เห็นไหม ถ้าเกิดว่าผมจะเป็นตีชุดหินโล่อาวุธรองโล่นะครับตีแหวนนะครับเห็นไหม เนี่ยตีแหวนก็ต้องเป็นรูปแหวนนะครับตีไหล่ก็ต้องเป็นอ่ารูปโล่นะครับเนี่ยพวกชุดอ่ะจะเป็นใช้เหมือนกัน ทีนี้อันนี้เนี่ยคือการย่อยของครับนี่แนะนำ ถ้าเกิดว่าของมันรกมากๆคุณก็ย่อยของแต่ว่าของที่คุณเนี้ยสีขาวอะไรพวกเนี้ยถ้าช่องมันไม่เต็มอ่ะคุณควรจะเก็บไว้เพราะว่ามันมีการฝังสมุดด้วยนะครับผมก็บอกไว้คร่าวๆแค่นี้แล้วกันอันนี้คือวิธีการใส่ option นะครับผมนี่คือหิน option อันนี้คือสร้อย นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณจะสุ่ม option เนี่ยคุณก็กดไปครับ option change เนี่ยนะครับมันก็จะทำการสุ่มออปทั้งหมดนี่นะครับต่อมาก็คือการใส่ gem แต่ผมยังใส่ไม่ได้เพราะว่าไม่มีอาวุธผมไม่มีรูสักอันเลย นะครับผมก็เลยยังใส่ gem ไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับคร่าวๆง่ายๆแล้วก็เราสามารถสร้างของได้ครับนี่ของ craft นะครับ วัตถุดิบเนี่ยนะครับคุณเล่นไปก่อนตอนต้นเนี่ยนะครับคุณคุณเล่นไปก่อนคุณไม่ต้องกลัวไอ้ของขาวๆที่คุณมีเนี่ยนะครับมัน มันมีให้คุณเยอะอยู่แล้วครับเวลาคุณไปฟาร์มมอนทำ quest นะครับพวกผ่าน mission อะไรพวกนี้คุณสามารถสร้างได้หมดนะเออไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับเป็นชุดนะครับเป็นชุดอุปกรณ์ต่างๆเป็น accessory ไม่ว่าจะเป็น necklace แหวน earring เนี่ยคุณสามารถสร้างได้ตามระดับนะครับกดรูปขยายเนี่ยนะครับในการดูนะครับกดรูปขยายในการดูว่าของเลเวลอะไรความสามารถเท่าไหร่นะครับผม และที่สำคัญเมื่อคุณสร้างเนี่ยคุณเห็นไหมมันจะเขียนว่า random option ก็คือเวลาคุณสร้างมาเนี่ยมันจะมีโอกาส random op ออกมานะครับแนะนำว่าจำเอาไว้ว่าต้องมีแม่นนะครับถ้าไม่มีแม่นคุณจะตีไม่ค่อยโดนครับ เออเหตุผลที่มนุษย์สู้แวมไพร์ไม่ค่อยได้เพราะมนุษย์ไม่ค่อยอัพ dex นะครับผมดังนั้น dex สำคัญมากในเกมนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะ แล้วก็หลายๆอย่างครับ skill นะครับอัพได้เท่าที่อัพนะครับที่เหลือเนี่ยมันจะต้องเก็บชิปอันนี้สีเขียวในการทำใบ skill ขั้นสูงนะครับต้องเก็บให้ถึงสิบอันแล้ว craft นะครับแล้วถึงจะทำการอัพ skill ได้นะครับทีนี้เรามาสู่เรื่อง skill นะครับ skill เนี่ย แรกๆเนี่ย ผมแนะนำว่าให้อัพให้เต็มให้หมดนะครับห้าห้าห้าแต่ skill ชุดสองเนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถอัพได้ เพราะว่ามันจะต้องใช้ใบ skill ขั้นสูงในการอัพนะครับแต่ละ skill ส่วน skill ที่เรามีในคลาสแรกทั้งหมดเนี่ยจะอัพได้แค่ห้าแน่นอนต่อไปจะอัพต้องใช้ใบ skill ขั้นสูงเช่นกันเราต้องไป craft มา แล้วก็เก็บชิปมานะครับทีนี้วิธีการใส่ skill ครับก็ง่ายมากครับเนี่ยคุณก็เอาออกถ้าวิธีใส่ปุ๊บคุณก็เลื่อนเห็นไหมเลื่อนหานี่แล้วคุณก็เอามาใส่ นะครับ skill สองสล็อตนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าคนละหน้านะมันใช้สองสล็อตด้วยกันเลยนะครับมันใช้ทั้งหมดด้วยกันนะครับ คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเอา skill อะไรมาใส่บ้าง ลองยิงดูเองเลยนะครับ ผมไม่สามารถเลือกให้ได้เพราะผมไม่รู้ว่าคุณเล่นอาชีพอะไรบ้าง ดังนั้นผมมาสอนได้แค่ว่าวิธีถอด skill ออกและวิธีใส่ นะครับ พยายามใส่ skill หมู่นะครับ ถ้าใครไม่มี skill หมู่ก็ใส่เดี่ยวแค่นั้นเองนะครับ นี่คือวิธีการใส่ skill อันนี้คือ skill passive แน่นอนถ้าคุณจะอัพ มันก็เหมือนกันครับ คุณต้องใช้ใบ skill แบบขั้นสูงนะครับ อันนี้คือ skill ฝ่ายก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นมนุษย์จะเป็น skill นี้นะครับ เหมือนเป็นเคลือบดาบเป็นเงินเอาไว้ตีแวมไพร์แรงขึ้นประมาณนี้นะเดาอ่าเขาเรียกว่า พูดให้เข้าใจง่ายๆ ส่วนของแวมไพร์ก็จะกดแล้วตีมนุษย์แรงขึ้น ก็เช่นแบบ เมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตีแรงขึ้นนู่นนี่นั่นอ่ะว่าไป นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยคือ skill warp warp นี่คือ skill blink นะครับ เวลาเอา blink หามันหรือ blink หนีนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะ ส่วน เอ ดี เนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปครับ เพิ่มเนี่ยตามนั้นเลยครับ Attack Speed Attack Power Move Speed พวกนี้นะครับผม และนี่ ก็เป็นการเล่นแบบ คร่าวๆที่หวังว่าคุณควรจะเล่นกันเป็นแล้วนะครับ ก็น่าจะบอกไว้เยอะแยะมากมายแล้วนะครับผม แล้วก็อย่าลืมครับสำคัญนะ พวกมิชชง mission พวก quest พวกนี้เนี่ยมียศนะครับเห็นปะยิ่งถ้าคุณอัพไปเรื่อยๆมันยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อย่างผมตอนนี้ก็อยู่เกรดแปดแล้วนะครับ เอ่อแล้วก็ quest daily ทุกวันเนี่ยนะครับหินนี้แหละนะครับเหรียญนี้คือเหรียญ NFT ที่เอาไว้แลกออกแลกเข้าก็แล้วแต่คุณนะครับ ว่าคุณจะหาได้ยังไงมั่งนะครับ แล้วก็มี dungeon รายวันนะครับ พวกดันเนี่ยมีหลายแบบเลย คุณลงไปก็ดูเอานะครับ มันคูณ อี เอ็กซ์ พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีให้เลือกหลายแบบนะครับ dungeon เนี่ยนะครับ ลงไม่ไหวก็ออกมาออกมาแล้วก็เข้าไปใหม่ได้ นะครับผมก็แค่นี้ครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้โดยประมาณ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมดู World Boss ด้วย มีบอสก็ไปยิงแจมๆนะครับ แค่แจมๆยิงๆก็ได้แล้วนะครับผม ก็ตามนั้นครับ โอเค นะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ที่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Dark Eden นะครับผม bye bye จ้ะ จุ๊บจุ๊บ